สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันอาทิตย์ที่ 17 กันยายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้อย่างที่แจ้งให้ทราบ มีทั้งหมด 3 EP EP 1 2 คู่ศึกพรีเมียร์ลีก EP 2 2 คู่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศส และตบท้ายด้วย EP 3 2 คู่ศึกลาลิกาสเปน ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ EP 3 นะ 2 คู่บียาร์เรอัลกับอัลเมเรีย และอัลมาดริดกับโซซิดัด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป เกมคู่แรกบียาร์เรอัลกับอัลเมเรีย แข่งขันกันตอน 3 ทุ่ม 15 บียาร์เรอัลจะมาต่อราคาที่ลูกควบ 2 ทีมโซนท้ายตารางมาเจอกันต้องใช้ว่าอย่างนี้เลยนะ เพราะอะไรครับ เพราะบียาร์เรอัลนี่อยู่อันดับที่ 15 4 เกมลีกที่ผ่านมาชนะ 1 แพ้ 3 มีแค่ 3 คะแนน อัลเมเรียอยู่อันดับที่ 19 รองบ๊วย 4 เกมลีกที่ผ่านมาเสมอ 1 แพ้ 3 มี 1 คะแนน เพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับ ทีมโซนท้ายเจอกัน 15 กับ 19 แต่ทำไมยังให้เจ้าบ้านต่อแพงถึงลูกควบเช่นนี้ ส่องพูดูแฮนดิแคปกันเลยดีกว่า เจ้าทั้ง 5 รายยังไง ก็ต้องบอกว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 รายค่อนข้างเอกฉันท์นะสำหรับเกมคู่นี้ เพราะในส่วนของราคาพูเจ้ายืนอยู่กับบียาร์เรอัลปรับราคาลดลงครบถ้วนเลยในช่องเจ้าบ้าน และปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเสมอครบถ้วนเช่นเดียวกับช่องทีมเยือนอัลเมเรีย เพิ่มขึ้นครบถ้วน พูเลือกบียาร์เรอัลชนะ แฮนดิแคปเป็นราคาลูกควบครับ ปรากฏว่าเจ้าทั้ง 5 รายยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อ เชื่อว่าบียาร์เรอัลทำได้สำเร็จ และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องอัลเมเรียบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เชื่อว่าบียาร์เรอัลจะชนะและจะชนะขาดแบบกินราคาด้วย วางใส่ต่อบียาร์เรอัลครับเป็นทีเด็ด ตัวเน้นสุด 10 ดาวตัวที่ 1 ใน EP 3 ศึกลาลิกาสเปนประจำวันอาทิตย์นี้อยู่ต่อบียาร์เรอัล คู่ที่ 2 ต่อมาครับเช็คข้อมูล2พูด้วยแฮนดิแคป เรอัลมาดริดกับโซซิดัด แข่งขันกันต่อตี 2เรอัลมาดริดจะวางต่อที่ครึ่งควบลูก เป็นการพบกันของ2ทีมในครึ่งตารางบน ที่ผลงานถือว่าแข็งแกร่งด้วยกันทั้งคู่ เรอัลมาดริดปัจจุบันนำเป็นทีมจ่าฝูงของตารางลงเล่นไปแล้ว 4 เกมลีก ปรากฏว่าชนะรวดเก็บไปได้ 12 คะแนนเต็ม ส่วนทีมเยือนแม้จะอยู่อันดับที่ 9 ของตาราง ลงเล่นไปแล้ว 4 เกมลีกอาจจะชนะได้แค่เกมเดียว แต่ที่เหลือไม่แพ้ครับ เสมอ 3 ชนะ 1 เสมอ 3 มี 6 คะแนน ก็เรียกว่ามองในมุมบอลต่อและมาดริดนาต่อเพราะชนะ4เกมติด มองในมุมรองและโซดัดหน้ารองเพราะใน4เกมไม่แพ้ใครเลยชนะ1เสมอ3นะฟัดกันระหว่างบอลต่อบอลรองจริงๆเลยราคาก็ครึ่งควบลูกด้วย อย่างไรก็ตามก็ส่องพูดูแฮนดิแคป ปรากฏวันนี้พูกับแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย เลือกข้างชัดเจน และไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด ส่วนของราคาพูเจ้าเชื่อใจและอันมาดริดปรับราคาลดลงทั้งหมดในช่องเจ้าบ้าน ไม่กลัวเหลี่ยมเสมอไม่กลัวเหลี่ยมทีมเยือนโซซิดัดปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดใน2ช่องนี้ แม้เรอัลโซดัดจะยังไม่แพ้ใครเลยแต่เกมนี้ถ้าว่าตามพูแล้ว น่าจะเป็นเกมแรกที่เรอัลโซดัดจับแพ้นะ ถ้าออกตามพูนี้นะเรอัลโซดัดจับแพ้เป็นเกมแรกในวันนี้ ราคาแฮนดิแคปครึ่งคุ้มลูกเจ้ายืนอยู่กับเจ้าบ้านมาต่อและมาดริดปรับราคาลดลงครบถ้วน ช่องเสมอขออภัยครับช่องทีมเยือนบอลรองปรับเพิ่มขึ้นครบถ้วน เพราะฉะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับจ่าฝูงและมาดริดจะเอาชนะเรอัลโซดัดได้สำเร็จ เรียกว่าจะเยียดความปราชัยให้อ่ะ ถ้าไม่เป็นอย่างนี้มันก็จะกลายเป็นว่าเรอัลโซดัดยัดเยียด ให้เรอัลมาดริดหยุดชนะในเกมลีกนะมันก็จะย้อนแย้งกลับมาทันทีนะ แต่ว่าตามหูตามแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5รายต้องวางใส่ต่อและมาดริด เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุด10ดาวตัวที่2ใน EP 3 ศึกลาลิกาสเปนประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ นะสรุปเลย EP 3 2 คู่ วางใส่ต่อไปเยาเรอัล วางใส่ต่อเรอัลมาดริด ส่วนใครยังไม่ได้ฟัง EP 1 และ EP 2 รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณมากๆครับ